เป็นยังไงมั่งอ่ะมาเที่ยวทะเล ฟินนะลูก ไม่ฟิน ดูทุกคน อยู่ในกระเป๋า แต่มีอาบอกไม่ไหวแล้ว ฉันหิว ฉันเหนื่อยอะลูกฉันเหนื่อย ฉันง่วง มีอาง่วงเหรอ มีอามาเที่ยวทะเลก็จะประมาณนี้นะทุกคน เดินได้ไม่ถึง10 นาทีหรอก เหนื่อย มีอาเหนื่อย ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมหนูเหนื่อยอะลูก หิวยัง หิวยังคะ เอาทรายกับทะเลไปฝากเพื่อนๆนะคะ ใช่ไหม หนูง่วงมากเลยอะดูดิ ยังง่วงมากเลยทุกคน โดนลมทะเลโกแล้วง่วงนอน ไม่ได้เล่นน้ำทะเลเลย อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆมาพักผ่อน ไหนฝาก FC หน่อย ฝากอะไรถึง FC หน่อยนี่อ่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ ไปแล้วนะคะไหนเมียหันหน้ามาดิ ไปแล้วบ๊ายบาย